ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับผม
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแบร์คิวนะฮะณเวลานี้เราได้มาสำรวจเอ่อณเขตป่าอเมซอนกันนะฮะ
โอเค โอเคครับอเมซอนก็
ครับผม
โอ้ต้นไม้โอ้ใหญ่มากนะครับผมต้นนี้นะครับจิ
ครับผม ต้นไม้สุดยอดจริงครับผม
ครับผม
แล้วแล้วนั่นโอ้นั่นแม่สาวน้อย
อเมซอนน้อยโอ้โห
นั่น นั่นไปชนพื้นบ้านนะครับผม
โอ้ชมพื้นบ้านนะครับนะเขาทำอะไรกันไม่รู้นะครับ
ดูสิครับพวกเขากำลัง ดูจากสภาพน่าจะไล่ล่าจระเข้กันอยู่นะ
อ๋อจระเข้นะครับผม
ใช่ผม
โอเค
ดูครับ ว้าว โอ้โอ้แม่สาวน้อยดูนี่สิ
โอเค ดูครับดู
แม่สาวน้อยนี่เป็น
อ๋อต้องข้ามแม่น้ำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่เป็นเส้นทางที่อ่า ชาวป่าชาวเขาคนพื้นบ้านเขาได้ทำกันขึ้นมานะครับผมก็แม่สาวน้อย
โอเคนะครับ ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะ อ่าข้ามไปยังหมู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขา ทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวเรา
ผมว่าเขาจับจระเข้แน่นอน้
โอ
แม่สาวน้อยน้ำลึก
โอ้น้ำ น้ำลึกนะครับผม
ว้าว
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขา จับ จระเข้กันนะครับเนาะว่าได้หรือเปล่า เอาเลยครับ เรามาลุ้นกันนะครับผม ว่าปลาปิราย่าจะมีหรือเปล่านะครับป่านอเมซอนส่วนใหญ่เขาพูดถึงปลาปิราย่าใช่ไหมครับ โอเคนะ อุ้ย อ๋อดูดูดู กลุ่มนี้โอ้ ดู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  ไหนเรา อ๋อดูครับดูดูดู ได้แล้วครับผม อันนี้ปลาปลาปิราย่าใช่ไหมครับ
นี่เลยไม่ใช่ครับครับ
ใช่ครับบอกว่า
นี่เขาเรียกว่าปลาทูน้ำจืด
อ๋อปลาปลาทูใช่ไหมครับนั่นไม่ใช่ปลาทรีใช่ไหมครับ โอเค
เฮ้ย no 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 นะครับ no
โอเคนะ ที่ไหนเรียกปลาปิราย่าไม่ใช่นะครับผม โอ้โห ดูดูนะครับผม หน้าตาดีมากครับผมปลาพวกนี้ ดูดู อ้าว อันนี้ขึ้น บนภูเขาแล้วนะครับผม โอ้อันนี้หวานทั้งนกทั้งปลาหมดเลยนะครับผม เนี่ยชาวบ้านเขาหาปลากันอย่างนี้นะครับผมชาวบ้านอเมซอนนะครับผม อันนี้ จับปลาปิราย่า เป็นปลาที่น่ากลัวที่สุดนะครับนะกัดแล้วก็มือหลุดนะครับ <laughs>
เห็นไหม นี่ตัวอะไรพี่
แต่ว่ากลุ่มนี้ กลุ่มนี้อันเนี้ยปิราย่าขอแตะ
เออมันกัดด้วยเนี่ย
อันนี้
แล้ว
กัดขอแท้นะครับผม ปลากระเป้าใช่ไหม
เออใช่ครับ
ปลากระเป้าเขาบอก
ตัวอะไร
กัดนี้โอ้เลือดไหลเลยครับผมปลาชนิดนี้นะครับ เคยกัดมันแล้วนะครับหนาไม่ได้โม้ นี่มะแขวนใช่ไหมครับ มะเขือพวงนะครับผม ไปทำน้ำพริก กะปินะครับอร่อยมากครับผมเนี่ย โอเคอยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมครับ
วันนี้นายต้องรู้ให้ได้ ใช่ครับผม
ลอยน้ำได้นะครับผม ไดโนเสาร์หรือเปล่าที่นั่น โอ้ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากครับผม
มา เก็บปลาแล้วนะครับผม มีความสุขมากนะชีวิตอย่าไปเครียดเยอะนะครับผมอ่า
อยู่ในน้ำก็สามารถมีความสุขได้นะครับนะ
โอ้ยทำไมน้ำมันแรงจังเลย
ถ้าเจอคนป่าอย่างนี้นี่ต้องหนีเร็วๆนะ โอเค มาแล้วครับผม มาแล้วครับ คนหาปลานะครับผม บรรยากาศนะครับดีมากเนาะ มากันเป็นสิบนะครับแหมีแค่ผืนเดียว นะ แต่ว่าเพื่อความสนุกนะครับผมก็คือเรา ไปในร้านไม่ได้นะครับไปซื้อของก็ อ่า เสี่ยงนะครับผม อ่าเข้าป่าดีกว่านะครับเนาะ ก็คือเข้าป่าก็คือแบบสบายใจกว่าแล้วก็คือรับธรรมชาติหาของกินแบบธรรมชาตินะครับเนาะ
โอ้ยมันได้มาคนป่า คนป่าใช่ไหมนั่นน่ะนั่นเป็นคนป่าชาวอเมซอน
อ๋อขนป่าลอยมานะครับเนาะลอยมาจากน้ำนะครับเนาะเห็นแต่หัว อันนี้มวยปล้ำ มวยปล้ำในน้ำนะครับโอเค ดูว่าใครจะชนะนะครับผม
มวยทะเลนะครับ
มวยทะเลมวยทะเล อันนี้ลอยมาจากน้ำจากป่าอเมซอนนะครับผม
โอ้แม่สาวน้อย ดูนี่สิ มันคือกิ่งไม้ มันคือเศษซาก โบราณวัตถุที่ลอยมาจากดินแดนห่างไกล ว้าว นี่คือผลผลนี่คือผลไม้ปีศาจ
เอาไว้ข้างบน
เฮ้ยถูกมันมันได้พัดพามาแต่ไกลนะครับพ่อพี่น้อง โอ้ดูนั่น นั่นคือเส้นทางที่เราจะไป
หน่อไม้ป่าเมื่อกี้ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะ ก็คือ ผมกลับมาแล้วก็ ซอยให้เป็นแผ่นเล็กๆนะครับออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ มะเขือพวงเนาะอันนี้นะครับหมูนะครับนะกระดูกหมูต้มพร้อมกันนะครับเนาะทำเป็นซุปหน่อไม้นะครับเนาะคือ อ่ารับรองอร่อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้มพร้อมกันนะครับเนาะให้เปื่อยด้วยกันนะครับเนาะ อ่าง่ายๆนะครับในที่เป็นซุป หน่อไม้ใส่กระดูกหมูนะครับนะครับผมเพื่อสุขภาพนะครับผม เราจะต้มไปเรื่อยๆจนมาเปื่อยนะครับกระดูกหมู แล้วก็ต้องแน่ใจ ให้หน่อไม้มัน สุกจริงๆนะครับหน่อไม้ไม่ควรกินแบบดิบนะครับหน่อไม้ดีต่อสุขภาพเนาะก็คือต้องแน่ใจว่าต้มให้สุกนะครับถ้าไม่สุกบางครั้งก็คือมันจะขมด้วยนะครับ เนาะ แกงสุกแล้วคือ ลูกชายกำลังกินข้าวนะครับนะ ว้าวสวัสดีครับหน่อยสิพวกครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอามือด้วยมือด้วยพวกครับ ไหนสวัสดีสวยๆหน่อยสิ สวัสดีครับ โอเค good boy ว้าว โอเคนะครับ นี่อาหารที่เราจัดหน่อไม้จากในป่านะครับ กลับมาถึงก็ อ่าหน้าตาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับผม ก็คือใส่กระดูกหมู แล้วก็ใส่ อ่าหน่อไม้ แล้วก็เราต้มเป็นซุปหน่อไม้ ใส่มะเขือพวงนิดหน่อย นะครับเนาะก็คือโอ้อร่อยมากนะครับเนาะคือ น้ำ เนี่ยก็คือก็กินกับน้ำพริก น้ำปูนะครับเนาะคืออร่อยมากครับผม